สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ผมมีรถเข้าใหม่นะครับ ท่านใดที่อยากได้รถครอบครัว 7 ที่นั่ง รถ MPV ยอดนิยมนะครับ สมรรถนะสูงด้วยนะครับสำหรับ MITSUBISHI SPACE WAGON 2.4 คันนี้ รุ่นนี้เป็นรุ่นปี 2009 นะครับ และคันนี้เจ้าของเก่าเป็นข้าราชการนะครับ ใช้น้อยนะครับ ข้อดีข้อเสียรุ่นนี้เป็นอย่างไร ผมจะพาท่านไปดูสำหรับคันสีดำคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมดูเครื่องยนต์ก่อนนะครับ เครื่องยนต์ 2.4 รุ่นนี้นะครับ อัตราเร่งสมรรถนะนี่หายห่วงเลยนะครับ ใช้กันทั่วโลกเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้มีทั้งประกอบนอกและก็นำเข้ามานะฮะนำเข้ามาแล้วประกอบในประเทศไทยด้วยนะครับ เครื่องยนต์ไมเวกนะครับ 2,400 ซีซีนะครับ 165 แรงม้า รถใหม่ออกห้างเกือบล้านห้านะครับ 1,499,000 บาทนะครับ เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ Invest 2 Sportronic นะครับนะเพราะฉะนั้นเองคันนี้เครื่องสวยมากนะครับ แล้วก็ดูจากหัวน็อตนะครับน้องเปิ้ลเนี่ยพาดูนะครับว่าปี 2009 นะครับ ปี 2009 รถ 16 ปี 15-16 ปีนะ ฝากระโปรงไม่เคยแกะนะครับ รถไม่เคยมีอุบัติเหตุไม่มีการชน 100% สติกเกอร์อุบลเซอร์วิสนะฮะ คันนี้ติดแก๊สมาให้ ติดแก๊สหัวฉีด Energy Reform นะครับ ถามว่าทำไมต้องติดแก๊ส ต้องเรียนนี้นะครับว่าสมรรถนะเขาดีนะครับ การบริโภคน้ำมัน อัตราบริโภคน้ำมันก็ค่อนข้างจะพอสมควรสำหรับ Space Wagon รุ่นนี้ขึ้นชื่อกับการบริโภคน้ำมัน เพราะฉะนั้นผมให้อยู่ประมาณ 8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ บวกลบนะครับ อาจจะ 10 กิโลก็ได้ถ้าวิ่งช้านะ แต่ถ้า 8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็บริโภคน้ำมันถือว่าพอสมควรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองก็เลยต้องมีเชื้อเพลิงทางเลือกเป็นแก๊ส LPG นะครับ อย่างน้อยก็ประหยัดไปเท่าตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเอง นี่อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับเชื้อเพลิงที่ต้องการความประหยัดสำหรับรถครอบครัวนะครับคานหน้าเดิมๆนะฮะรถไม่มีอุบัติเหตุไม่มีการชน 100% นะครับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็กติดรถ นะครับล้อแม็กติดรถ นะฮะ ขอบ 16 นะครับ215 60 ขอบ 16 นะครับรุ่นนี้มี2เกรดนะฮะก็คือ GLS นะฮะ Limited แล้วก็ GT นะ GT ก็จะเป็นรุ่นที่ท็อปเกรดมากกว่านี้นะครับซึ่งหัวเกียร์ก็จะเป็นหัวเกียร์ เป็นเหล็กนะครับหัวเกียร์เป็นโลหะเป็นเหล็กแต่รุ่นนี้หัวเกียร์เป็นลายไม้นะครับคอนโซลกลางเป็นลายไม้มีจอนะฮะมีจอมีกล้องถอยนะฮะมีจอหน้ามีจอหลังผมถือว่ารถครอบครัวนะตอบโจทย์มากสำหรับ อย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะเด็กๆชอบ เด็กๆชอบเพราะว่ามีจอด้านหลังให้ด้วยนะครับเพราะนั้นมี2จอ เบาะหนังแท้นะครับเบาะหนังแท้ นะฮะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานคันนี้เห็นไหมฮะนี่คือเบาะแท้ๆวิ่งมา 140,000นะฮะรถ15 16 ปีเนาะ15 16 ปีเบาะเขามีตำหนิตามสภาพไมล์ 147,396 กิโลถือว่าไมล์น้อยนะครับ รุ่นนี้นะครับ10 กว่าปีปีละไม่ถึงหมื่นกิโลเพราะเป็นอาจารย์มหาวิทยาลัยนะครับก็ขับไป สอนโรงเรียนแล้วก็ รับลูกนะครับแล้วก็รับลูกนะข้างหลังเขากว้างขวาง มีด้านหลังด้วยนะครับรุ่นนี้เป็น เบาะสามแถว นะครับเบาะหนังแท้ด้านหลังนี้ ยังใหม่มากๆนะครับ สวยนะฮะไอ้นี่กระจกนำเข้าโดย มิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยนะมีมาตรฐานมอก.นะครับ ที่ผมบอกว่ารถคันนี้ประกอบในประเทศไทย หลังเบาะแถว3นะครับมีถังแก๊สให้นะครับนี่คือ Energy Reform นะครับขึ้นชื่ออยู่แล้วในเรื่องของ ประสิทธิภาพนะครับใช้ไม่ได้แตกต่างจากน้ำมันเลยสำหรับแก๊สหัวฉีด Energy Reform กล้องหลังมีมาให้ Space Wagon 2.4 นะครับ 2.4 ไมเวก นะครับ นี่คือภายนอกนะฮะสวยมากรถเดิมๆนะรถไม่มีอะไรที่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับผู้บริหารนะในตอนนั้นยังจำได้เลยว่าจุดขายแค่อีกจุดหนึ่งก็คือเวลาผู้บริหารมา นั่งตอนหลังขออนุญาตนะครับนี่ สามารถนะครับ สามารถวางเท้านะครับ สามารถวางเท้าขออนุญาตนะฮะ เนี่ยนะฮะ เวลาเราเดินทางปุ๊บเราจะ เอนนอนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะนะเราสามารถสอดขามาได้นะฮะเลื่อนเบาะข้างหน้าเข้าไปอีกเนี่ยนี่คือ ขออนุญาตถอดรองเท้านิดนึงนะครับถอดรองเท้านิดนึงโอเค นี่คือ นี่คือความสะดวกสบายที่ Space Wagon มีให้นะครับ เป็นสำหรับรถผู้บริหารได้ เป็นรถครอบครัวได้นะครับ ที่วางเท้าเขาเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ยางดันลอปปี 24 นะครับ สีดำนะฮะ ทุกอย่างกระจกทุกบานนะฮะยังของแท้จากโรงงาน แผ่นพลาสติกกันความร้อนจะเป็นของเดิมอยู่นะครับ ระบบแก๊สใช้ได้ 2 ระบบนะครับ สุดยอดของประสิทธิภาพ สุดยอดของสมรรถนะ เป็นรถที่ใช้ดีมากๆนะครับ รถใหม่1,500,000 วันนี้เหลือราคาพิเศษ 239,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรมาคุยกับผมนะฮะ 0847776699 หรือมาดูตัวจริงมาลองขับได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานี ได้ทุกวันนะครับ ฝากทุกท่านนะครับ กดติดตามนะครับ เวลามีรถเข้ามาใหม่ จะมารีวิวให้ท่านดูในทุกทุกวันนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามครับ สวัสดีครับ